สวัสดีครับลูกๆนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเราขึ้น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ของการบวกลบคูณหารละคนนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของการบวกหารละคนนะครับ ก็คือในโจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้จะมีทั้งการบวก และการหารนะครับ อย่าลืมนะครับข้อตกลงทางคณิตศาสตร์ของเรา การ ทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์หรือแก้สมการทางคณิตศาสตร์ต้องทำไงก่อนครับ เจอวงเล็บต้องทำวงเล็บก่อนเสมอนะครับ จากนั้นค่อยไปเลือกระหว่างเลขยกกำลังหรือราก ซึ่งตอนนี้ครูยังไม่ได้สอนถึงตรงนั้นนะครับ ดังนั้นให้เราไปเลือกว่าเป็นการคูณหรือการหาร โดยอ้างอิงว่าสิ่งนั้นนะครับคูณหรือหารต้องอยู่ทางซ้ายก่อน ตัวไหนอยู่ทางซ้ายก่อนเราจะแก้ตัวนั้นก่อนนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราจะไปเลือกทำบวกกับลบโดยคล้ายๆกับการคูณหรือการหารครับ ตัวไหนอยู่ซ้ายมือของโจทย์นะครับ เราจะทำตัวนั้นก่อนอ่านี่คือข้อตกลงทางคณิตศาสตร์นะครับ ที่ให้นักเรียนนะครับ ต้องยึดถือและก็ทำตามครับ ส่วนวันนี้นะครับการบวกหารละคน ก็อย่างที่บอกว่าเรามีทั้งการบวกและการหารมาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับสิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบครับลูกหารด้วยสองได้เท่าไหร่ครับ สองเติมศูนย์เข้าไปครับอ่าสองคูณสองเป็นสี่ไงครับจำได้ไหมมาต่อที่ข้อสองครับสิบหกบวกสิบสองเป็นยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดหารด้วยสี่ สี่เท่าไหร่ได้ยี่สิบแปดครับสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ แล้วไปต่อกันที่ข้อสามครับ ข้อสามครับยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่เป็นสามสิบห้า เจ็ดเท่าไหร่ได้สามสิบห้าครับดูสกุลเลยครับอ่าเจ็ด ห้า สามสิบห้าครับเห็นไหมครับ อ่าไปเร็วเลยของเราอย่างเงี้ยนะครับต่อมาข้อสี่ ยี่สิบสามบวกสามสิบเจ็ดได้หกสิบ หกสิบหารด้วยหกก็หกคูณสิบเป็นหกสิบนะครับ ไปเลื่อนลงไปเลยครับมาข้อห้านะครับ ข้อห้า สามสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าสามสิบบวกหนึ่งร้อย ห้าสิบนะครับ <coughs> เอ๊ะปากกาครูมันค้างครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออแก้ไขได้แล้วครับ มาเลยครับร้อยไอ้สามสิบบวกหนึ่งร้อย สามสิบเออเป็นหนึ่งร้อยหกสิบมาพูดผิดพูดถูกอยู่อ่ะหารด้วยห้าครับห้าเท่าไหร่ได้สิบหก ห้า สามสิบห้าเหลือหนึ่งเติมศูนย์ ห้าเท่าไหร่ได้สิบห้า สองเป็นสามสิบสองครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับไปต่อกันที่ข้อหกครับอ่าเจอวงเล็บทำวงเล็บก่อนครับวงเล็บอยู่ข้างหลังนะครับ สามสิบหารด้วยห้าก็ได้หกอ่าเห็นไหมครับอ่ามือไปแล้วครูเขียนไปแล้วครับสี่สิบบวกหกก็เป็นสี่สิบหกนะครับข้อเจ็ดครับ สามสิบหกหารด้วยหกก็ได้หก หกบวกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เป็น เท่าไหร่ครับอืม อ่านะครูทำผิดแล้วครูไปเขียนสองได้ยังไงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มันเป็นการบวกไม่ใช่การคูณนะครับอืมสมองไม่เป็นการคูณเลย <coughs> อ่าเรียกสมาธิกลับมาหน่อย หกบวกสี่เป็นสิบเขียนศูนย์ทดหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเออสิ <laughs> ผิดตรงไหนก็แก้นะครับนักเรียนเออเห็นไหมครับครูก็ยังผิดเลยมาครับยี่สิบแปดหารด้วยเจ็ดได้สี่ สี่บวกเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ อ่ะข้อเก้าครับ แปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ สามบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดก็เป็นเจ็ดบวกสามสิบเป็นสองร้อยครับเออนี่บวกใจเลย มาข้อสิบครับ เอายี่สิบเจ็ด สามมา สามปึ๊บปึ๊บสามคูณสองร้อยเป็นเอาสามบวกสองร้อยเป็นสองร้อยสามครับ แหมมือไปแล้วแต่สมองกับปากยังไม่ไปในบางทีนะครับไปไปชุดที่สองดีกว่าครับลูกโอ้ยเรียกสติมาแล้วสติมาสติมาผิดก็แก้ไขนะครับครูไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับลูกเออเราผิดเห็นครูทำผิดตรงไหนเราก็แก้เอาตรงนั้นนะครับไม่ต้องซีเรียสครับมายี่สิบบวกสี่สิบเป็นหกสิบ หกสิบหารด้วยสองได้สามสิบนะครับต่อมาข้อที่สองครับยี่สิบสองบวกยี่สิบหกเป็น สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดหารด้วยสองแบ่งครึ่งก็คือยี่สิบสี่นั่นเองนะครับต่อมายี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดครับเป็นสามสิบหก สามเท่าไหร่ได้สามสิบหก สามคูณสิบสองเป็นสามสิบหกอ่าสามสิบสองบวกห้าสิบแปดบวกเป็นสิบเป็นแปดเป็นเก้าสิบ เก้าสิบหารด้วยสามก็ได้สามสิบครับนะสี่สิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สี่บวกสองเป็นหก หนึ่งข้างหน้าเป็นโเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหารด้วยสี่ สี่เท่าไหร่ได้สิบหก สี่ สี่ สิบหกเขียนสี่ไว้เหลือศูนย์เอาศูนย์มาเติมเป็นสี่สิบครับข้อหกครับสี่สิบ อ่าสี่สิบได้แปด แปดบวกเป็นห้าสิบครับอย่าลืมนะครับเจอวงเล็บทำวงเล็บก่อนนะครับยี่สิบสี่หารด้วยหกก็รับสี่ บวกกับหนึ่งร้อยหกสิบหกก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเออนะครับพูดผิดพูดถูกไปแล้วครู เจ็ดเท่าไหร่ได้สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสองใช่ไหมครับนักเรียนอ่าเจ็ด หก สี่สิบสองเขียนหกครับบวกกันเป็นหนึ่งร้อย แปดสิบเออนี่ครับแม่ถูกอยู่นะถูกอยู่นะ ต่อมาแปดเท่าไหร่ได้สามสองแปดสี่สามสิบสอง สี่สิบเก้าเป็นร้อยเก้าสิบอ่า สี่สิบห้าเป็นรับเก้าเอ้ยรับห้าเป็นสามร้อยห้าครับ อ่าผิดผิดถูกถูกไปอยู่ สมาธิมาเร็วสมาธิมาเร็วไปชุดที่สามดีกว่าครับลูก เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อนเสมอนะครับอ่าเราเจอวงเล็บเราจะทำวงเล็บก่อนเสมอผิดตรงไหนก็แก้นะครับไปเลยครับข้อหนึ่งยี่สิบบวกยี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบหารด้วยสองก็คือแบ่งครึ่งก็คือเหลือยี่สิบนะครับต่อมายี่สิบสามบวกสิบหกเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าหารด้วยสาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้าก็สิบสามครับ สามสิบเอ็ดบวกห้าสิบเก้า แปดสิบเป็นเก้าสิบเออนะครับ เก้าสิบหารด้วยสามก็สามสิบเออนะครับ ข้อสี่ครับ เป็นสี่สิบสี่หารด้วยสี่ก็ได้สิบเอ็ดโอเคนะครับลูกต่อมาครับเก้าสิบบวกหนึ่งเราจะเป็นสองร้อย สองร้อยหารด้วยห้า ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้า สี่ ยี่สิบเติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัวที่เหลือโอเคนะครับวงเล็บอยู่ขวามือเราทำขวามือก่อนนะครับยี่สิบห้าก็ได้ห้า ห้าบวกกับสิบห้าก็หนึ่งร้อยครับโอเคนะครับห้าสิบหกเท่าไหร่ได้สี่หก หกหกหกเก้าสี่ห้าสิบสี่ไม่ใช่หกเฮ้ยผิดอีกแล้วเห็นไหมครับสมองเบลอนิดนึงอ้าวไม่เป็นไรแก้ใหม่ครับ หกเก้าห้าสิบสี่เขียนเก้าครับบวกเป็นหนึ่งร้อยเก้าโอเคนะครับลูกต่อมาเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าบวกเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่แปดแปดห้าสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับอ่าข้อสิบข้อสุดท้ายแล้วลูก สองเป็นปรับแปดแปดเป็นสี่ร้อยแปดอ่าเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้อาจจะงงๆเล็กน้อยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยกลับมาก่อนกลับมาก่อนอ่าอีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้จะมีคิดในใจด้วยนะลูกให้นักเรียนคิดในใจเลยนะครับไม่ต้องรอครูพาคิดนะครับไปเลยครับ โอเคได้ห้าข้อแล้วนะครับไปต่อที่ข้อหกคิดในใจเลยนะครับลูกฝึกทำนะครับไปครับ มาข้อสุดท้ายแล้วครับลูก อ่าเสร็จแล้วนะครับเป็นไงครับทำได้ไหมครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับฝึกบ่อยๆนะครับคณิตศาสตร์อย่าลืมนะครับลูกการหารอ้างอิงมาจากการคูณนะครับดังนั้นไปท่องสูตรคูณให้ได้นะครับครั้งหน้าเราจะเป็นการลบคูณละคนนะครับส่วนครั้งนี้เรามีการหารด้วยอย่างที่บอกว่าการหารใช้จากสูตรคูณนะครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม